สวัสดีครับ นกเขาครับ นกเขาแต่ไม่รู้ว่านกใครนะครับ น่าจะเป็นนกต่อครับผม เนี่ยห้อยหัวอยู่เนี่ย เป็นนกต่อแล้วหลุดนะครับเขาผูกขาไว้นะครับ พอมันบินมา มันมาเจอต้นไม้มันก็มาเกี่ยวนะครับ เกี่ยวแล้วออกไม่ได้นะ สักครู่นะครับเดี๋ยวหาวิธีช่วยก่อน คงจะต้องปีนนะครับ เพราะบันไดเราไม่ถึง บันไดเราแค่นี้เอง เนี่ย ก็ห้อยอยู่เงี้ย เดี๋ยวลองเอา สวิงตัวนี้ช้อนดูก่อนนะครับ เอามองหน้าทำไม ฮะ มองหน้าทำไมอ้วน ซูมเข้าไปนะครับอาจจะไม่ค่อยชัดนะ เขาบินไปแล้วนะครับ เขาบินไปแล้วครับ เขาตกลงมาแล้วเขาก็บินไปแล้ว ยังไม่ทันได้แก้เชือกเลยครับ เชือกก็ติดอยู่ขานะครับแล้ว มันจะมีนกตัวหนึ่งนะครับที่ร้อง ก็คง 50-50 นะครับอาจจะต้องกลับเข้าไปอยู่ใน กรงเหมือนเดิมนะครับ ผมตั้งใจว่าจะปล่อยนะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ โอ้เศร้า นิดหน่อยนะครับ